ตอนนี้เราพร้อมด้วยน้องนางและก็ซ้คำแพงกำลังจะไปจอบ้วาวอยู่สองเมตนะคะไปจอบเมืองกันตีว่าเป็นยัง,งไงต่อเคสนะต่อเคเหรอโดนเลว่ะสาววันกีบ ก็ามา40นี่แหละเออ40ซลักกิโลเดี๋ยวใช้นองนางขับไปเดอ้อแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปจอดใเงินก่อนเพราะว่าเพื่อนฮาวอยากไปเบิ่งภูเอยี่ส่งเงมฆก็เลยว่าเอาขับไปเองอพอแม่์เนาะที่จริงกับสิภาพคุนมากขับรถแหละแต่ว่าขึ้นไปบกักซองกับขึ้นไปไล่เถื่อนเลยก็เลยว่าอ่ะมาทางนี้แนะ่เปลี่ยนบรรยากาศ ไปจอบบวาวเลยวังว่าคือสิไดเห็นนะคะไปยืนอันก็ออยู่หัวก็ได้เพื่อสิไดเห็นเจ้านะคะอ่ะอยังให้น้องนั่งขับไปต่อว่าเป็นยังไงาไบ่ค่อยมีรถบันไดอย่างถิงเทียนเอานั่งคำเอาไว้เีย ความรู้ว่าแม่งเตรียมใจไว้ดีๆเลยบ้านมั่เคยไปเนาะคนขับมือใหม่เนี่ยใจอะไรอยู่เนาะจักจันทร์ตเอฟต้นบดบู๊บาปินแบบว่าอะนเป็นปใดไปใส่เข้มขัดก่นตื่น่ะ จับบอโหลดไว <laughs> okay, ้ด okay, nah <laughs> 네ีๆเด้อยวกำแพงเธอว่าเดี๋ยวหน่องนางสิผ้ายุกโลโอเคไปตามสเตปโอเคเดินหน้าอย่าได้ถอยหลังก็ไปบอกว่าอยากไปจอบผู้ว่าอยู่สองเมตรเนาะก็ไปเองเนาะ 就。 เก็บเงินเดีเก็บไม่เงินเก็บไม่เียนะอาเกิกบุมีแนวกันไะแน่เพาว่ท่นเก็บเขาว่าท่านเก็บนะโอ้ตายแล้วแซมฮอนเต้ีดเขาบอกว่าฮีดร้า้าอ๋ออยู่มาดิเก็บระเบิดไวาจะได้ที่ว่าว่าใหม่อะไกน คิดว่าอยู่ขี่มาข่าวเ,เดียวเอา้าคือว่าสิฮอดต่อขี่เดีว <laughs> ว่าขี่มันติดกับรถนั้นหลังออกปามันไปแหงๆหลังออกยากเงียเป็นไรคนทางหลัง

I got you คือบริษัทโลจิตต์ตัวโลจิสต์ติดตัวเดกอ๋อบร <ead, draw. S 2> ิษัทขนส่งเออเอามาในวันนึงเออเอาก็ะเดื่องมาห้องแง้มบ่แม่ณนัะมันเป็นบริษัทขนส่ง คนส่งไปแล้วมองเงินก็อะไรคื้คืนเลย ทรงเมกกับว่ามียังนะคะคือขืนดังเดีรถคนทรงสิ้น้าส่วนว่าประชาสนยางห้าๆนั้นกับว่าได้คือขืนอดงเลยเพราะว่าถั่ไปมาได้เนี่ยบหรถือมาสปอร์ตไวหบ่หรอแล้วบอกตามตรงเดี๋ยวลไปเลยก็มาถามไปจะได้ไปเลยหรอผู้ดีเมื่อเวหาดเอือย ไปสื่อกาแฟจระเพน่อนอันนี้จะได้ผก็หายขามไปได้ย่ว่าเวลาหมอถามซื้อยินว่าวา เบอร์นเดอร์คุณเบารถหลักไปจอดพี่คุณอยู่หัวแต่ว่ารถขนส่งสินค้านี่คือคืนกันนะเนอะบริษัททางมากอย่างไงเลย ็นได้น้องนางเห็นบ่ฮู้ว่าวน่ะเห็นเลยมาจอมมาส่งได้นึงก็มีแห้งน้องนางมาก็มาก็ม่แมงส จดบซองแต่เราว่าให้เของไปทายหูไดใช่เดียืนท่าอยู่นี้เราเดินบ่ชไม่เดินยืนวันหนาเดิเนาะก็ไปท้าเบิ่งเบิ่งย่างเขาบดได้วะเนาะเขาไปหัวแล้วก็แลนเลยจ้ะได้ยูได้ยูได้ยูน้อยนึงเพราะว่าปัจจตายแล้ว ยังใงห้องอูซื้อที่ไปซองผัวเราอ่ะซอ,อ,องมิดซองปรซองมิดเนาไหนแต่ซองไหนแต่ม้องไหนแต่จอบหลายปีแล้วเนาะม,มีแต่ว่าจอบซองเจ้าอยูขแข่แคมหัวบาเห็นเจ้ามาจาักเถอะเป็น,นอะไรครับแพงพออ่ <ห ả? S 1> พอวพ่อยว่าผัวเรา เออจสิบใช่ลหมเอออันนั้นแล้วมันอุกจังเจ้าจับเป็นเรื่องเองจบมือหน้าตาบาหน้าไม่ใจบัญหาถูเหรอเออสมัจหลอกแต่ว่าขั้นยาคามก็บบอลก็เขาดีๆกันในขามอยู่เพราะว่าเขาให้ยขามไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ฝั่งนั้น แต่อรัดว่าฟังนังกะว่ามี่ยังหรอคนวะไปซัมสิบเอ็ดยัไงมัมีคนมาขายถึงแต่เนาะเพาะมัมีคนขายแล้วกับมันมีคนซื้อเวอยกับเขาปิ๊ดลานเนาะ <c oughs> <c oughs> มันชีวิตคนเดียจะได้สักวันเนี่ยมีคนออกคนเขาแต่ว่ <c oughs> ารถทรงชิ้นขานีิร้ายขนาดมันจำเป็นเนาะ Oh just kissed As a i don't รถใหญ่ส่วนออกส่วนเขาอยก็เลยว่าเออคือคือนนส่วนว่าคนจะเที่ยวทางอันนี้บ่มีได้เจอเนี่ค่ะเซร้ายหายเงียบกิบถาวดปีนี้หมดแล้วจากสิไดเปิดร้านหรือบปล่ากันได้เปิดร้านน,ดานน้่งนางจันสิเดไปทํางานอยูุ่่นแล้วแต่ว่าขั้นบริปเปิดเนี่ยอยากไปอยากนิดกหน่อย แลวคำเพลงนี้เพื่นสิไปญี่ปุนนะใส่ว่าภาษาญี่ปุ่นในฟังเนี่ยไวๆเอาเงเอาเงิโมทานเดบไปก็บอกให้ฟังเนี่ยสอบได้ผลมาสอบภาษาสอบเน้นนาตัวเองใส่ใส่ส่ว่าให้ฟังเนี่ยนเนติวานนั่นดนั่นภาษาสิว่าคนใเนพ่ว่าจะได้ะ เอาไม่เอาไม่ดังดังดังคนนี้ชิ่อว่าฮันชิวิมาชิตีวันตาชิวะอินตะนางซากโตโมซิมารโคโตซินิจูราเซเดนเอ่อคนคิดแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นมามาฟังจากทิ่ของอยู่บอกอันนี้คือโตโมซิมาร์เออว้าวง่ายจูราไปเลยขอให้ได้ อ๋อเออเออ,เอ,อ,อวองงานญี่ปุ่นอยู่ล่าเนาะเออขอให้ไ้งานสมดังปาธนาสบายแหละเพราะว่ามีคนขับรถเลยเนี่ยนิ่งเวนิ่งแล้ว,ลวนะไปใส่ไปการพอดีเลยเดี๋ยวขึ้นไปเวียงกัน์น้วกันคุณและส่วงล้งปีใหม่สิขึ้นไป เล็มหนังสือข้อวิชาของประเทศไทยบางว่าเครดิตคือสิพานด้วยเออนั่แเละแต่ว่าต้องไปสอบ,าสอบาถามสถานทูตยู่อย่างจันก่อนเดี๋ยวเป็นเอียงจังได้จัง,งสิอาร์ตคีไฟเบิรงนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ซบๆอ,อ,อยู่แถววาดเนี่ยจ้าอากาศก็ฮอนไลายสวย่วกนี้ฮอนเอาอีนี่เริ่มเลยนี่เริ่ม,ม,มงอเอาฝนมาล Oh you